สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปสาธิตนะครับการตรวจสอบนะครับถอดประกอบ หัวฉีด นะครับหัวฉีดของเครื่องยนต์เล็กดีเซล นะครับวันนี้หัวฉีดที่ใช้จะเป็นหัวฉีดของ หัวฉีดของเครื่องยนต์ยันมา ที เอฟ แปดสิบห้า นะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำขึ้นเพื่อใช้ในการสอนออนไลน์ สำหรับนักเรียนแผนกวิชาช่างยนต์นะครับในระดับปวช นะครับและก็อาจเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจนะครับ นะครับนำไปศึกษานะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับ นะครับมาดูเครื่องมือนะครับในการ เช็คนะครับถอดประกอบหัวฉีดนะครับก็จะมีเครื่องมือนะครับประมาณ นี้ก็คือจะมีประแจรวมนะครับเบอร์สิบเจ็ด นะครับประแจปากตายเบอร์สิบเก้านะครับ ประแจรวมเบอร์ยี่สิบสองนะครับแล้วก็ประแจหัวป่าเบอร์ สิบประแจหัวป่าเบอร์สิบเจ็ดนะครับใช้ในการถอดนะครับถอด ถอด ท่อน้ำมันแรงดันสูงออกจากหัวฉีดนะครับแล้วก็เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับใช้ในการถอดหัวฉีดในรุ่นของเครื่องยนต์ยันมา ที เอฟ เจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็คีมนะครับแล้วก็ หัวฉีดที่เราจะทำการทดสอบในวันนี้นะครับ นะครับเครื่องทดสอบแรงดันหัวฉีดนะครับแล้วก็ที่ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญก็คือปากกาจับชิ้นงานนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดมือนะครับ นะครับเมื่อเราถอดหัวฉีดนะครับก็ นำผ้าสะอาดนะครับมา วางไว้ที่ปากกาเพื่อป้องกันหัวฉีดเรา เสียหายนะครับแล้วก็จับจับด้วย นะครับปากกาจับชิ้นงานนะครับเพื่อเราจะทำการถอดหัวฉีด นะครับ ตอนแรกนะครับถอดนะครับถอดหัวฉีด นะครับ หลังจากนี้เราจะได้รู้จักชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนของหัวฉีดทุกชิ้นนะครับ นะครับเรามารู้จักชิ้นส่วนของ หัวฉีดนะครับหัวฉีดของเครื่องยนต์ ยันมา ที เอฟ แปดสิบห้า รุ่นนี้นะครับจะเป็นหัวฉีดแบบเดือย นะครับจะเป็นหัวฉีดแบบเดือยนะครับจะมีชิ้นส่วนแรกก็คือน็อตยึดหัวฉีด นะครับเรียงไปเลยนะครับก็คือตรงนี้เรือนเข็มหัวฉีดนะครับเรือนเข็มหัวฉีด นะครับตัวนี้จะเป็นเข็มหัวฉีด นะครับตัวนี้จะเป็นเข็มหัวฉีด นะครับสปริงหัวฉีด นะครับ บ่ารองลิ้นนะครับบ่ารองลิ้น นะครับลิ้นควบคุมกำลังดันนะครับลิ้นควบคุมกำลังดันหรือบางหนังสือบางเล่มก็จะเรียกว่าเดือยตัวเดือยยันตัวนี้นะครับ ท่อน้ำมันไหลกลับนะครับ แหวนทองเหลืองนะครับป้องกันน้ำมันรั่ว นะครับน็อตยึดท่อน้ำมันไหลกลับนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น ฝาครอบหัวฉีด นะครับฝาครอบหัวฉีดตัวนี้นะครับ นะครับหลังจากเราถอดชิ้นส่วนของหัวฉีดแบบเดือยออกมาแล้วนะครับเราก็ จะทำการล้างนะครับล้างทำความสะอาดนะครับล้างทำความสะอาดนะครับเสร็จ นะครับล้างนะครับน้ำที่ล้างเนี่ยนะครับก็จะเป็นน้ำมันดีเซล นะครับน้ำที่ล้างจะเป็นน้ำมันดีเซลนะครับแล้วก็ ใช้แปรงนะครับในการ แปรงธรรมดานะครับในการที่จะทำการทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตรวจสอบความสึกหรอของจำพวกเข็มหัวฉีดนะครับ นะครับเมื่อทำการล้างเสร็จแล้วนะครับเราก็ มา ประกอบนะครับประกอบนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นน็อตยึดหัวฉีดนะครับตัวนี้น็อตยึดหัวฉีดนะครับ จับขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนเข็มหัวฉีดครับเลื่อนเข็มหัวฉีด นะครับเอาเข็มหัวฉีดนะครับใส่ลงไปนะครับเอาด้านปลายแหลมลงนะครับ หลังจากเราตรวจสอบแล้วนะครับว่าไม่มีความผิดปกตินะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่เสร็จนะครับหย่อนลงไปนะครับในน็อตยึดหัวฉีด นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ บ่าลงลิ้นนะครับบ่าลงลิ้นตามมานะครับสังเกตตรงนี้นิดครับสังเกตตรงนี้นิดนึง นะครับบ่าลงลิ้นนะครับเอาด้านที่ เสมอกันลงนะครับเสมอกันลง นะครับลงไปนะครับอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะครับอยู่ในลักษณะนี้นะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ นะครับลิ้นควบคุมกำลังดันลิ้นควบคุมกำลังดันตัวนี้นะครับให้ให้ด้านที่ เป็น เดือยออกมานะครับอยู่ด้านบนในลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะอยู่กับสปริง นะครับ เราดูอีกครั้งนะครับในการประกอบนะครับ ใส่เข้าไปนะครับอ่าให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับให้อยู่ในลักษณะนี้ นะครับลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับตรงกลางนะครับแล้วก็ นะครับใส่ นะครับสปริงหัวฉีด นะครับแล้วก็ เป็นชิม นะครับเป็นชิมตัวนี้นะครับ ลงไป นะครับแล้วก็สวม นะครับแล้วก็บิดกับมือนะครับต้องลงแบบอ่าต้องไม่ติดขัดอะไรนะครับแบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ท่อ ใส่แหวนทองแดงนะครับลงไป นะครับท่อน้ำมันไหลกลับ นะครับท่อน้ำมันไหลกลับ นะครับมันจะมีโอลิงอยู่หนึ่งตัวด้วยนะครับท่อน้ำมันไหลกลับ นะครับ ท่อน้ำมันไหลกลับ ครับแป๊บนึงครับท่อน้ำมันไหลกลับนะครับ แล้วก็ น็อตยึดท่อน้ำมันไหลกลับ นะครับเดี๋ยวเราไปขันที่นะครับเราไปขันที่ นะครับตรงนี้ก็ต้องนำมาจับกับปากกานะครับเพื่อเราจะได้มีแรงขัน หัวฉีดของเราให้แน่นนะครับ น็อตยึดท่อน้ำมันไหลกลับครับ นะครับหัวฉีดของเราพอประกอบเสร็จจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ มาถึงขั้นตอนการทดสอบหัวฉีดกับเครื่องทดสอบหัวฉีดนะครับ เราติดตั้งนะครับติดตั้ง ท่อน้ำมันแรงดันสูงเข้ากับเครื่อง นะครับ ติดตั้ง ตรงนี้นะครับเราต้องช่วยประคองนะครับท่อนะครับแล้วก็ขัน นะครับเอาหัวฉีดนะครับ แบบนี้นะครับติดตั้ง นะครับแล้วก็ช่วยประคองนะครับช่วยประคองนะครับแล้วก็จับแล้วก็ขัน นะครับเรามาสังเกตนะครับหน้าปัดนะครับเรามาสังเกตหน้าปัด นะครับเรามาสังเกตหน้าปัดนะครับจะมีอยู่ด้วยกันอยู่สองหน่วยนะครับก็คือหน่วยบาร์ นะครับหน่วยบาร์เนี่ยนะครับเราจะอ่านตัวเล็กนะครับเลขศูนย์ หนึ่งร้อย สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยนะครับถ้าตรงกลางก็ห้าสิบ นะครับระหว่างถ้าเอถ้าเราอ่าน เมกะพาสคาลนะครับตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ศูนย์ถึง สี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นมีสองหน่วยนะครับแต่วันนี้เราจะอ่านเนี่ย ที่หน่วยบาร์นะครับที่หน่วยบาร์ นะครับสำหรับเครื่องยนต์ยันมานะครับ ที เอฟ แปดสิบห้า นะครับแรงดันหัวฉีดเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม นะครับกิโลกรัมต่อตาราง เซนติเมตรนะครับ นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาร์นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาร์นะครับเดี๋ยวเราติดตั้งหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ สำหรับขั้นตอนการทดสอบนะครับก็ควรระวังนะครับก็คือ เวลาทดสอบหัวฉีดนะครับเราจับคันโยกนะครับเวลาโยก จะต้องไม่มีใครเดินผ่านนะครับไม่เอามือไป รองรับแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงที่ออกจากหัวฉีด นะครับเป็นข้อห้ามนะครับเป็นข้อห้าม นะครับเป็นข้อห้ามนะครับตรงนี้นะครับเป็นข้อห้ามอันตรายนะครับอันตราย นะครับเพราะฉะนั้น การทดสอบนะครับต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่นำประกายไฟนะครับมาใกล้ หัวฉีดนะครับในขณะที่ทดสอบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันนะครับเรามาดูกัน นะครับ เรามาดูกันนะครับ นะครับ นะครับค่าที่ออกนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ค่าที่ได้จากหน้าปัดก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาร์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาร์หรือ สิบสองเมกะพาสคาลนะครับเมกะพาสคาลแล้วเราสังเกตหัวฉีดอีกทีครับ สังเกตหัวฉีดอีกทีนะครับไม่มีการหยด ไม่มีการย้อยนะครับของน้ำมันนะครับเพราะนั้น ในลักษณะแบบนี้นะครับแสดงว่าการ ถอดประกอบของเราถูกต้องนะครับและก็หัวฉีดสามารถที่จะใช้งานได้ นะครับ แต่ในกรณีที่เราจะเพิ่มแรงดันหัวฉีดให้เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือลดแรงดันหัวฉีดเนี่ยเราสามารถ นำแผ่นชิมนะครับถ้าหากว่าอยากให้แรงดันของหัวฉีดเพิ่มขึ้นก็ เพิ่มแผ่นชิมเข้าไปนะครับตามความต้องการแล้วก็ตาม ตามคู่มือการซ่อมนะครับแล้วก็ ถ้าหากว่าจะลดนะครับก็ต้องเอาแผ่นชิมออกนะครับ การปรับแต่งนะครับก็ขึ้นอยู่กับช่างผู้ชำนาญการด้วยครับ นะครับเมื่อเสร็จจากการทดสอบนะครับเราก็ถอดนะครับถอดหัวฉีดออกตรงนี้ก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในการถอดหัวฉีดออกก็คือ อาจจะทำให้ ท่อของเราเนี่ยเสียหายได้เพราะนั้นเราต้องจับนะครับหรือประคองนะครับประคอง นะครับจับหรือประคองเพราะนั้นตรงนี้นะครับ จับแบบนี้นะครับจับหัวฉีดแบบนี้นะครับแล้วก็ขันลงข้างล่างนะครับ นะครับขันลงข้างล่าง นะครับขันลงข้างล่างแบบนี้ นะครับหัวฉีดของเราก็พร้อมที่จะกลับไปติดตั้งที่เครื่องยนต์แล้วครับ นะครับสำหรับการ ตรวจสอบหัวฉีดโดยใช้ นะครับ ปั๊มนะครับโดยใช้เครื่องทดสอบหัวฉีดนะครับก็ เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับก็จะนำหัวฉีดไปติดตั้งที่เครื่องยนต์นะครับนำหัวฉีดไปติดตั้งที่เครื่องยนต์แต่ในกรณีที่เราไม่มีเครื่อง ทดสอบหัวฉีดแบบนี้นะครับ เราสามารถทดสอบหัวฉีดได้ที่เครื่องยนต์ ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ นะครับในกรณีที่เราไม่มีเครื่องทดสอบหัวฉีดนะครับเราสามารถใช้ ใช้เครื่องยนต์ของเราเองนะครับเป็นเครื่องทดสอบหัวฉีดได้ นะครับโดยการหานะครับท่อท่อน้ำมัน นะครับท่อน้ำมันแรงดันสูงแบบนี้นะครับแล้วมาติดตั้ง นะครับมาติดตั้งนะครับมาติดตั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเราขันเข้าไปเหมือนกับตำแหน่งเลยนะครับแต่หัวฉีดเราไม่ได้ติดตั้งไปในเครื่องยนต์นะครับหัวฉีดเราไม่ได้ติดตั้ง นะครับลงไปในเครื่องยนต์นะครับ นะครับเราติดตั้งตรงนี้ก่อน นะครับสำหรับ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องทดสอบหัวฉีดนะครับสำหรับ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องทดสอบหัวฉีดนะครับเราสามารถ นำเครื่องยนต์ของเรานะครับเป็นตัวทดสอบหัวฉีดได้นะครับโดย การหาแป๊บหัวฉีด นะครับ แล้วก็ติดตั้งหัวฉีดเรายังไม่ติดตั้งที่เครื่องยนต์นะครับเราใช้ การติดตั้ง ท่อนะครับแล้วก็เอาหัวฉีดออกมาข้างนอกเพื่อดูการทำงานของเครื่องยนต์นะครับเพื่อดูการทำงานของเครื่องยนต์ นะครับ ติดตั้งในลักษณะนี้นะครับติดตั้งในลักษณะนี้นะครับพอติดตั้งเสร็จนะครับเราทำการไล่ลมก่อนนะครับเราทำการไล่ลมก่อนก็คือเปิดน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับเลื่อนสวิตช์ จุดระเบิดไปตำแหน่งรันนะครับแล้วก็ หมุนเครื่องยนต์ครับ อ่าเราจะสังเกตเห็นว่ามีน้ำมันออกมานะครับเป็นปกตินะครับ อ่าในลักษณะนี้นะครับในลักษณะนี้ นะครับเราก็ทำการติดตั้งหัวฉีด นะครับติดตั้งหัวฉีดกลับเข้าไป นะครับเราทำการติดตั้งหัวฉีด นะครับติดตั้งหัวฉีดกลับเข้าไปในลักษณะนี้นะครับในลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็ใช้มือหมุนนะครับ หมุนเครื่องยนต์เหมือนกับการสตาร์ทนะครับแต่เราสังเกต นะครับลักษณะการหมุนแบบนี้นะครับเราจะสังเกตได้แค่ ฝอยนะครับฝอยของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่ฉีดออกจากหัวฉีด นะครับฝอยของน้ำมันเชื้อเพลิงที่ฉีดออกจากหัวฉีดเราไม่สามารถรู้นะครับแรงดันที่ หัวฉีดทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราจะใช้ในกรณีซึ่งเราไม่มี เครื่องทดสอบแรงดันหัวฉีดเท่านั้นนะครับ นะครับเดี๋ยว เข้ามาถ่ายใกล้ๆเลยนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่ามีการฉีดเกิดขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ไม่มีการหยด นะครับไม่มีการหยดแบบนี้ นะครับ อ่านะครับไม่มีการหยดแบบนี้นะครับก็แสดงว่าการถอดประกอบหัวฉีดของเรานะครับในกรณีที่นำมาทดสอบกับเครื่องทดสอบหัวฉีดก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้เราก็ติดตั้งนะครับหัวฉีด นะครับเข้ากับเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนะครับการทดสอบหัวฉีดนะครับเครื่องยนต์ยันมา ที เอฟ แปดสิบห้า นะครับใช้สำหรับ นะครับใช้สำหรับการสอนออนไลน์นะครับนักเรียนในระดับ ปวชนะครับแผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคพัทลุงนะครับก็เสร็จสิ้นลง เพียงเท่านี้นะครับในคลิปนะครับอาจจะมีความผิดพลาดนะครับอาจจะมี สิ่งที่ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์แก่ผู้สนใจนะครับนำไปศึกษา นะครับนำไปศึกษานะครับเป็นเพียงคลิปการสาธิตนะครับการถอดประกอบหัวฉีดนะครับการทดสอบหัวฉีดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ